ลายเขาสวยอะทุกคนเมื่อคืน สวยเท่ผมชอบลุคลุคนี้เลย เอ็นดูโชว์รอยสักนู่นนี่นั่น แล้วน้องพูดอะทุกคนคำพูดของน้องมัน แต่ละคำที่น้องพูดอะมันดีอะแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นเสมอ ไม่รู้นะ มโนยืนหนึ่ง น้องน่ารักมากใดๆแล้วสวย ใครที่ไม่ชอบรอยสักน้องน้องบอกแล้วนะน้องไปสักมา
ผู้ปกครองปรบมือให้นักเรียน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ดีใจได้ไหมดีใจไหมที่ได้มานิทรรศนิทรรศนิทรรศการโรงเรียน สิงห์เรคคอร์ดแห่งชาติครับ โอ้ คุณแม่อายุเจ็ดสิบปียัง ยัง ยังรอผมอยู่หรือเปล่า โอ้สวัสดีอีกหนึ่งรอบครับแม่ หืม เมาแล้ว เธอยังไม่เมาเธอยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับเธอกลับกับเรา เวลาเธอเมาเธอเละตุ้มเป๊ะ ฮะ อืมเธอจะกลับกับเราเหรอ ได้ เดี๋ยวเราฝากพี่อลันกลับ ตอนนี้เรา เราเหมือนห่างไกลกับนักดนตรีมากเลย พี่ที่ขอเพลงรักแรกมาหรือเปล่า มาไหมมาสิ รักแรกมันแยกยาก รักมากมันยากแยก รักเธอเป็นคนแรก ถ้าจะแยกมันคงยาก ตอนนี้ตอนนี้มันต้องปัดหน้าม้าออกก่อน เพราะว่า มีเวลาอาบน้ำแต่งตัวประมาณสิบนาทีครับผมก็เลยต้องรีบนิดนึง สระตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ เวลาเราสระผมห้ามสระห้ามสระหลายรอบเพราะมันสระยาก เราต้องใช้แชมพูม่วงเห็นไหมอุ้ย อันนี้ อันปากา อันนี้อันปากาส ตอนนอนเผลอมือไปทับอย่างนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยหลายร่าง บางคน เจ็บมากครับวันที่ไปสระผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหตอนเข็มที่มันแทงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดโอ้ ผมกั้นหายใจหลายรอบมาก แต่ไม่น่าเชื่อผมผ่านความรู้สึกนั้นมาได้ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับเวลาเวลาสักลาย ทุกคนอาจจะไม่ชอบที่ผมสักลายอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์มันจะหายออกไปครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอ่อเสื้ออย่าเพิ่งเก็บไปไหนนะ มันมีเพลงที่ผมอยากจะมาร้องให้กับทุกคนฟังในวันนี้ ผมก็เลยต้องตั้งใจอย่างมากในการปริ้นเนื้อเพื่อที่จะมานั่งอ่านแล้วก็ ร้องให้ทุกคนฟัง ฮะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อเธอโกหก ก่อนที่เธอจะเปิดเนื้อเธออัดกล้องเอาเปิดกล้องแล้วเธอก็อัดคลิปเราก่อน ทีแรกเราจะว่าพี่เจ้าของงานช่วยปริ้นเนื้อแจกทุกคนได้หรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้มาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกัน มันเป็นเพลงที่ความหมายดีไงก็เลยอยากจะร้องกับทุกคน แต่ไม่ใช่เพลงต่อไปนี้นะ แต่เพลงต่อไปนี้ขอมอบให้กับพี่ๆที่ ขอไปทุกๆเวทีทุกๆเวทีครับ รักครั้งอ๋อไม่ใช่ เบอร์เบอร์ออกไปนะครับเบอร์ออกไป รักแรกครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเต้ยสิงห์มิวสิกแบนด์ ลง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 ไปเลยลงไปเลย
มีเพลงใหม่แล้ว
มีเพลงใหม่ด้วยเหรอ เอามา มีเพลงอะไรมาวันนี้มานำเสนอครับ เอาชื่อ
รักรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ที่มาร้องฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแรง สลักยังมี
แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งคีย์มาใหม่ตั้งคีย์มาใหม่
ฟ้ายังมีวันหมน
ไม่ครับมันร้องมันร้องไม่ได้ครับ
อ๋อทำไม
เดี๋ยว ถ้าร้องปุ๊บก้าวขาเข้าคุกอีกแล้วครับ
เขาเขาเข้าคุกเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเต้ยมายืนยืนร้องตรงนี้เลยไม่เป็นไร อ่ายืนตรงนี้นะยืนตรงนี้เลยตรงกลางเลย
เก็บเก็บไว้คอนหน้าซะครับ
อ๋อเก็บไว้ข้างหน้าด้วย การตลาดเขาดี อ่ะถ้างั้นไม่ sample ให้พี่ๆเขาฟังหน่อยเลยสักนิดหน่อย
เอา
พี่คิดว่าพี่เคยคุยกับแม่ซื้อแค่คนเดียวไอ้นี่ก็คุยเหมือนกัน
ฟ้ายังมีวันหมด
รถยังมีวันล้าง
โอ้ย ไปไปไป อ่ะ อ่ะ เอาเชิญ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  ถึงผลงานเพลงต่อไปแล้วขออนุญาต เปิดเนื้อทั้งผลงานเพลงนั้นเลยครับ ที่ผม ไม่พยายามมองข้างล่างเพราะว่า ข้างบนผมก็ลืมเนื้อเหมือนกันครับ ก็ฝากติดตามผลงานเพลง cover ของผมใน ใน ซิงเกิลนี้ด้วยรสหวานจาก Free Hand ครับ เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ชื่นชอบมาก บางทีบางความรักมันอาจจะไม่ได้หวานเสมอไป บางทีความหวานมันก็เป็นความขมที่มันอยู่ในตัว มันก็เลยเป็นอะไรที่มัน มันตรึงอยู่ในใจว่า ความรักทุกๆความรักอ่ะ มันจะสมบูรณ์แบบสักแค่ไหน มันก็ยังมีรสชาติของความขมที่มันอยู่ในนั้นอยู่ ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากติดตามผลงานเพลง cover ผมได้ครับ เอาใจสาวๆยุคเก้าสิบหน่อยแล้วกันครับผมเชื่อว่าทุกคน ลองได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจมากครับที่ทุกคนร้องเพลงนี้ด้วยกันได้ แสดงคุณก็คือแสดงว่าคุณก็คือสาวก Three Man Down เหมือนกันกับผมครับ ที่จริงในสคริปต์ผมมีเปิดตัวเขาด้วยนะ แต่ตัดทิ้งไปแล้ว
เหมือนเราข้ามไปเพลงหนึ่งนะ
ฮะ
เหมือนเราข้ามไปเพลงหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ามไปก่อนแป๊บหนึ่ง ผม ปายตั้งโพสต์ว่าวันที่สามสิบนี้อยากฟังผลงานเพลงอะไร มีคอม มีคอมเมนต์ประมาณ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกว่าขอผลงานเพลงนี้มา เพราะว่าปายไม่ได้ร้องประมาณ หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีได้แล้ว แม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ ไม่ มือกลองนี่เร็วมากเร็วมาก เร็วเร็ว
เร็วใช่ไหม
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
ไม่เร็วหรือเร็ว
เร็ว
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 มือกลองทำไมมันเร็วไปวะ
ดอกฟ้าจากทรงไทยครับปะ